ไม่ธรรมดา มากันเลยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดาหรอกปีหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียวแล้วก็เป็นวันสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะชาวพุทธนี่สำคัญมาก เป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นวันพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่เราเป็นชาวพุทธได้ก็เพราะมีท่านนี่แหละ นี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นไม่ควรจะให้ มีอะไรเป็นอุปสรรค ในการที่ จะมาระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกันนะจ๊ะ เช่นเดียวกับเพื่อนต่างศาสนิกนี่นะ จะได้รับความส่งเสริมสนับสนุน ในวันสำคัญทางศาสนา แม้อยู่ห่างไกลถึงต่างแดน ก็สนับสนุนให้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเพื่อแสวงบุญ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากทีเดียวสนับสนุน แต่ว่าชาวพุทธนี่ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนแม้จะไปที่ สังเวชนียสถานสี่แห่งแดนเกิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งซึ่งซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้กับพระอานนท์ สถานที่ ควรจะมาระลึกนึกถึงพระตถาคตก็มีสี่แห่งนี่แหละ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานปฐมเทศนา สี่แห่งเนี่ยนะ ตอนนี้อยู่ในประเทศอินเดีย ก็ก็ไม่ค่อยได้รับความสนับสนุน แต่ว่าอันนั้นยังห่างไกลต้องข้ามน้ำข้ามทะเลเป็นห่วง อาจจะเป็นห่วง ว่าเดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลต้องเสี่ยงไป เอาก็ยกไว้แต่แต่ภายในประเทศนี่สิ ไม่ควรจะห่วงใยกันจนเกินไป อืม เพราะว่าเขาก็เดินทางมาเป็นไปตามปกติอันนะ ไปตามปกติ มาวัดบำเพ็ญบุญเสร็จแล้วก็กลับบ้านกลับช่องกันไป เพราะเป็นชาวพุทธน่ะ เมื่อไม่ให้มาระลึกนึกถึงพระเจ้า ร่วมกันได้อย่างไร ก็แฟนใครแฟนมันมันถึงแฟนวัดไหนก็แฟนวัดนั้น วัดข้างบ้านก็มีใช่ ก็ทำอยู่ แต่วัดที่เป็นแฟนๆกันเนี่ย ก็มีอยู่ เพราะนั้นก็ต้องมาอยู่อืม อย่างนี้แหละจ้ะเราอุตส่าห์ช่วยกันสร้างกันขึ้นมาอย่างเงี้ยเพื่อมารวมกันระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสวงบุญอะไรกันต่างๆ ก็ควรจะสนับสนุนนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามีเรื่องราวที่จะคุยกันเรื่องนี้อีกเยอะเลย เท่าที่เวลาจะอำนวย แต่ว่าเรามามานึกถึงเรื่องสบายๆที่จริงก็สบายนั้นพูดเมื่อกี้ก็สบาย สบายสบายนะจ๊ะ สบายตั้งแต่ฟังผู้ใหญ่เข้มาแล้วอืมพวกเราพร้อมไหม มาได้ไหม <laughs> นี่ไม่ถามเลยมา ต้องมาได้อืม